สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาหายิงปลาเหมือนเดิมครับ นี่ก็ หมายอาทิตย์ที่แล้วที่มาแล้วก็เจอปลาแล้วไม่ทันระวังครับผม เสียดายครับผมอาทิตย์ที่แล้ว พอดี เข้าหมายครับผมไม่ทันได้เตรียมปืนเตรียมอะไรครับ เข้าไป ใกล้หมายก็ไม่ได้ทันระวัง พอไปถึงหมายปุ๊บนี่โหปลามันลอยอยู่กลางคลองครับผม ดูในคลองเนี่ย ไม่ทันได้เตรียมอะไรครับ กว่าจะประกอบปืนอะไรเสร็จก็โอ้โหปลามาใกล้ตัวแล้ว ทำอะไรไม่ได้ครับ หาแว่นก็หาไม่เจอท่านผู้ชม โอ้ ฉุกละหุกมากเลยครับ กว่าจะประกอบปืนเสร็จปลามาใกล้ ประกอบเสร็จโอ้โห หาแว่นไม่เจอท่านผู้ชม โอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบมัน ไม่พร้อมนี่ไม่ดีครับผม ต้องพร้อมก่อนเข้าหมายครับ นี่ครับ วันนี้ก็เลย ประกอบปืนประกอบอะไรเสร็จใส่ชุดใส่อะไรเตรียมความพร้อมครับผม เดี๋ยวจะเข้าหมายแล้วครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเจอปลาเปล่าครับ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหมายอาทิตย์ที่แล้วครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ ครับใหญ่ อ้าวโดนครับ หลุดแล้ว โอ้โหตะกับใหญ่ครับใช้ได้เลย นี่ท่านผู้ชม โดนนะ จุดโฟกัสเลยครับ โดนจุดโฟกัสพอดีครับผมไม่ลากไม่อะไรเลยครับ เดี๋ยวขึ้นดีกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โดนกลางหัวพอดีเลยผม ตรงข้อต่อครับผมเนี่ย โอเคครับผม โอ้ โหพี่น้อง งูจงอางครับผม ตัวเบลอเลย งูครับ โอ้โห จงอางตัวเบลอเลยครับผม ตัวยาวเกือบ4 เมตรครับ โอ้โห อยู่คนละฝั่งก็เลยจะย้ายมาทางนี้พอดีเลย กำลังจะว่ายมาพอดีเจอครับผม พอเจอคนเจอเราปุ๊บหนีออกเลาะขอบนู้นแล้วครับ โอ้โห ยาว4 เมตรได้ครับผมยาวมาก ของมันมีลายมีดำคาดตรงกลางด้วย โอ้โหตัวใหญ่มาก โอเคครับโอ้ปลาขึ้นครับ มองไม่เห็นครับผม ปลามันขึ้นมองไม่เห็นแสงไม่ได้ครับ โอ้โหงูตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวซูมตรงนี้หน่อยนึงครับผม โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยงูจงอาง โอ้โห โดนครับผมโอ้โหโดนครับท่านผู้ชม โอ้โหยิงไกลครับ โดนจุดโฟกัสอีกแล้วครับท่าน โอ้โห โดนครับนึกว่าไม่โดนครับผม โอ้โหยิงเกือบ20 เมตรครับ โดนจุดโฟกัสเลยครับผม โอ้โห โผล่มาพอดีเลยครับผม แสงก็ไม่ค่อยดีด้วยครับ มองไม่ค่อยเห็นด้วย อยู่ในน้ำครับผม โดนจุดครับไม่ดึงครับดินปิ๊ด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 เลยครับ นี่ครับผม เดี๋ยวดูสักพักนึงครับผม จมอยู่ข้างล่างนี้ครับ ขึ้นพอดีเลยครับผม มองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับแสงมันเข้าด้วย ตัวน่าจะมี3 โลได้มั้งครับเดี๋ยวดูก่อนครับผม โอ้ท่านผู้ชม ยืนโล่งๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โหหมดแดงกัด ท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม นี่ครับ โล่งเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูปลาครับผม อนุญาตตั้งกล้องครับ ต้องหาไม้เคลียร์ครับท่านผู้ชม ลงน้ำไม่ไหวครับลึกด้วยตรงนี้ มันติดสวะติดสลายข้างล่างเต็มเลยครับผมดึงไม่ได้แน่นจัดครับหนักด้วยกลัวปลาจะหลุดครับผม หาไม้เคลียร์ดีกว่าครับ นี่ฮะ โอ้ นี่ครับ มองกลางตัวเลยครับ นี่ฮะ หมดแรงแล้วครับผม นี่ฮะ ตัวสวยฮะ นี่ฮะ โอเคครับ จับแน่นๆครับผมเดี๋ยวดราม่าอีกครับผมเดี๋ยวปลาสะบัดลูกดอกโดนอีก โอเคครับผม โอ้ยลื่นลื่นลื่น อะไร มืดเลยครับท่านผู้ชม ฝนจะตกครับต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวตกหนักเลยกลับไม่ไหวครับผม ดูครับมืดหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ มันมืดเลย ฟ้ามืดแล้วครับผมฝนจะลงครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ครับ ครับ ตัวแรก ตัวคอกครับตัวนี้ คอกตรงข้างใน2 โล 3โอ้ยหนีบมือ ตัวนี้ยังไม่ตายเลยครับ ตัวนี้ก็ยิงโดนจุดตรงเส้นโดนเส้นครับ ดินปึ๊ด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 เหมือนกันเลย อันนี้น่าจะหนักกว่าหน่อยนึง กินอะไรมาว่าท้อง อันนี้2 โล 7 2 โล 7ช่างดู6 ขีดครับ ครับ ใหญ่เหมือนกันครับ เข้ามือพอดีเลย